สนับสนุนโดย ที เอส แอล Auto Corporation The Exclusive Experience ศูนย์จำหน่ายรถยนต์นำเข้าสุด Exclusive พร้อมศูนย์บริการมาตรฐานครบวงจร
เบนซ์อมรรัชดา ศูนย์บริการและจำหน่ายรถเบนซ์มือสอง ไอคอล่า คอลลาเจนคุณภาพดี ไอ รักแท้เพื่อคุณ ต้นรักสตูดิโอ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสอง ห้าสองสองสอง
บริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด บริษัทสตาร์ซานิทารีแวร์จำกัดมหาชน
กลับเข้ามาในช่วงที่สองของ The Sofa ไกลเกินฝันแต่ใจไปถึงครับ เรายังอยู่กับคุณน็อตนะครับ ซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะมาคุยกันต่อในช่วงที่สองครับ
ครับ
ครับ
ขาไปมีฝรั่งไปส่งเราเท้าความกลับนิดนึงนะนี่คือชีวิตในออสเตรเลีย
ครับ ครับ ครับ
ขาไปมีคนไปส่งโรงเรียนมีเพื่อนมีเพื่อนแกล้ง
ครับ แต่ไม่เคยรู้จักเลย
ผมอยาก ยังไม่รู้จักเลย
ผสมภาษานี่ก็โดนเขาแกล้ง
ภาษาก็พูดไม่
จริงๆมันมันไอจุกจิกมันก็มีเยอะนะพี่อย่างเช่นแบบ
ตลอด
อืม
เราเรียนเมืองไทยเราไม่เคยผูกไท พอ
อืม
อ่า
เราไปอยู่นู่นแล้วถ้าเกิดเราอยู่เมืองไทยอ่ะคุณพ่ออาจจะสอนได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แต่พอเราไปอยู่เมืองนอกไม่มีคนสอนผูกไทก็ไม่เป็นอะไรมันลำบากไปหมดอะครับ
อืม
อืม
ก็ต้องผูกท้ายไปเรียน
อ่า
อ่าผูกไทไปเรียน
โดนแกล้งด้วยขากลับจากโรงเรียนเอาละขาไปมีคนไปส่งขากลับกลับเอง
ครับ ขากลับว่ากลับเอง
คุณน้าฝรั่งบอกว่าไม่ยากหรอก easy easy not
ครับ
กลับเลยอยู่ขึ้นรถทำไง
ครับ ครับ
ไปมันมันมันไปยังไงเนี่ย
ก็คือมันก็ต้องเอา verb to เดาอะพี่ก็
เบิร์ดูเรา
ก็คือผมก็ดูว่าฝรั่งเนี่ยพอเลิกเรียนเนี่ยที่นู่นสามโมงครึ่งก็เลิกเรียนละก็กลับผมก็เห็นเขาเดินกันคือผมก็จำได้ว่าเมื่อเช้าอะมา
อ่า
ครับ
คือประตูเนี่ยโรงเรียนเนี่ยจะมีทางออกสองด้าน
อืม
ก็คือผมจำได้ว่าผมออกมาจากด้านนี้ ผมก็เอาของผมแล้วผมก็เดินไปด้านนี้แล้วมันก็เป็นกลุ่ม นักเรียนทั้งหมดอะเดินไปทางเนี้ย
อืม
คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องเดินไปว่ามันไปทางขึ้นรถรถราง
ครับ
ผมก็เดินตามเขาแล้วพอไปเจอเนี่ยเออจำได้แล้วว่าเส้นนี้มีรถราง
อืม
อ๋อ แสดงว่าขากลับต้องกลับรถรางกลับบ้าน
เราก็ต้องนั่งรถรางลงไปใช่คือบ้านเนี่ยจากจากโรงเรียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้ไปยากมันเป็นตัว L อะครับก็คือเราจะต้องนั่งเส้นหนึ่งอะลงมาถึงจุดสี่แยกใหญ่แล้วก็นั่งอีกคันหนึ่งไปประมาณห้าหกป้าย
อ๋ออ๋อ มันยากไอ้ตรงต่อนี่แหละครับ
ครับ
อืม
คราวนี้แต่มันยากสุดก็คือว่าโรงเรียนเนี้ย คือรถรางออกจากท่าเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเป็นป้ายแรกเพราะฉะนั้น
อืม
รถรางมาเนี่ยจะว่างเลย
มาว่าง
แต่ด้วยความที่นักเรียนเยอะมากเนี่ยรถรางมาทุกสิบห้านาทีมันขึ้นไม่ได้
อืม
มันขึ้นมาคันแรกเนี่ยเขาก็แย่งกันขึ้นคือวิ่งรถยังไม่จอดเขาวิ่งขึ้นกันแล้ว
โอ้
อ่า
ก็ขึ้นคันที่หนึ่งก็ไปแล้ว
อืม
คันที่สองก็ไม่ได้
ครับ
สิบห้านาทีผ่านไปคันที่สามก็ไม่ได้สรุปผมเลิกเรียนเนี่ยชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย
อืม อืม โอ้โห
อ่า
คนก็ยังแบบทยอยลงมาแล้วผมก็มองว่าคันนี้ คือมันจะต้องแบบแย่งกันขึ้นให้ได้
เออ
อ่า ต้องแย่งกันขึ้นนะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ผมก็เอาให้ได้คันนี้ พอมันมาถึงปุ๊บผมก็เอาจนได้อะได้นี่ได้แบบว่าปิ่มๆนะ
<laughs> โอ้
ก็คือติดอยู่ตรง
ไม่กระเป๋าหนักด้วยนะ
ขอบประตูอ่า
กระเป๋าหนัก ปัญหาอยู่ที่กระเป๋า
ใช่เพราะเป็นหมื่นนะหนังสืออ่ะ
เป็นหมื่นเป็นหมื่นอยู่ในนั้น
ผมก็ไม่ยอม มันก็แล้วตอนนั้นผมตัวเล็กมากอายุสิบสามผมเพิ่งจะสูงร้อยสี่สิบ
ครับ
อื
ร้อยสี่สิบกว่าเองอ่ะแล้วก็พอรถรางมันวิ่งเนี่ยด้วยความที่ว่าเราก็ห่วงกระเป๋ากระเป๋าก็หนักผมก็ต้องใช้สองมือเนี่ยพยายาม
ม
ครับ
ดู
จับกระเป๋า
จับ
ถือกระเป๋า
ไว้
กระเป๋าไว้
ผมเอาไว้พอมันวิ่งเนี่ย
ไม่มีมือเกาะฮะ
อ่าเราก็ไม่ได้จับอะไร มันก็เริ่มโคลงเคงเนี่ย
อืม
ผมก็คงไปซบ เอาหน้าไปซบใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เงียบไปซึ
อ่าอ่า
เขาคงฝรั่งมัน ถือเรื่องตุ๊ดเรื่องเกย์อะไรอย่างงี้ด้วยมั้งผมว่านะ
เออเออ
อ่าอ่าอ่า
มันก็หาว่าผมแบบไปซบมันหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเลยต่อยให้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ต่อยเลย
ต่อยเลยไม่รู้หมัดมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าคนเยอะมาก แล้วผมก็ใส่แว่นด้วยต่อยแล้วก็แบบเจ็บมากแว่นก็กดที่หน้าอะไร
โอ้ เออ
ก็แบบเจ็บก็เลยแบบมันก็แบบพยายามจะถีบเราลงอะ
โอ้โห
ผมก็เลยตัดสินใจพอรถรางเบาๆพอผมก็ตัดสินใจว่าพอมันเบาๆเนี่ยผมก็โดดลงเลย
เฮ้ยนี่มันประเทศอะไรเนี่ย เออ
โดดลงตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็แบบจ่อยมากอะไม่กล้าขึ้น
พร้อมพร้อมกระเป๋าหมื่นกว่าบาทนั้น
ยังอยู่
โอ้แสดงว่าแต่มันก็ไม่ได้จอดป้ายไม่มีอะไรนะครับคือเราโดดลงมาเองเลยนะ
โอ้โห
คือคือมันก็ชะลอแล้วผม
ครับ
อ่า
ก็รอจนมัน
ครับเออ
มันคือมันทุบมันถีบมันอะไรด้วยครับจนกระทั่งรถรางมันเบาแล้วผมก็กระโดดลง
โอ้ย
โอ้ร้องไห้ไหม
อืม
ร้องครับ ร้องเลยน้ำตาปิ่มเลยอยากกลับบ้านแล้ว
โอ้ย วันแรกเลยวันแรกเลยอ่ะรับ
วันแรกนะ
ใช่
น้องกัน
พูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะพี่
เออ
ใช่
กลับมาบ้าน
เดินเดินกลับบ้านเลยครับ ก็เดินผมรู้ว่ามันเป็นตัว
อืม
L
เออ
ก็ไม่กล้าขึ้นรถรางวันนั้นก็ขยะ
เออ
ก็เดินกลับบ้านเป็นชั่วโมงเลยก่อนจะถึงเลิกเรียนสามโมงครึ่งถึงบ้านผมว่าหกโมงเย็น
ครับ
โอ้
อืม
แต่ว่าจุดเปลี่ยนล่ะ
จุดเปลี่ยนผมว่ามัน
ที่ทำให้เราแบบอยู่ได้
สิ่งหนึ่งที่ ผมว่าอยู่ได้เนี่ยกีฬา
อืม
ผมเนี่ยอยู่เมืองไทยเนี่ยก่อนที่จะไปเนี่ยพอดีผมว่ายน้ำเยอะ
ครับ
อืม
แล้วก็ผมเป็นคนชอบเตะฟุตบอล
อืม
แล้วที่นู่นเนี่ยฝรั่งค่อนข้างบ้ากีฬา
อ่า
อืม
หน้าร้อนเนี่ยไปถึงที่นู่นเนี่ยโรงเรียนเปิดเนี่ยเป็นหน้าร้อน เขาก็มีว่ายน้ำ
อืม
ผมก็ไปว่าย
อืม
ช่วงนั้นจริงๆผม เรียกว่าว่ายน้ำค่อนข้างซีเรียสก่อนก่อนที่ผมจะไปเมืองนอกนะ
ครับ
อืม
ก็คือพอไปอยู่ที่นู่นเนี่ยผมค่อนข้างว่ายน้ำได้ดีกว่าฝรั่งซึ่งเขาก็
อืม
คือฮอตอะไม่แพ้ใครแน่นอนอะ
แปลกใจ
อ่านี่
ก็คือว่าโอเค
อ่า
แล้วก็ทำให้พอฝรั่งมันเห็นตรงนี้ผมว่ามันเริ่มยอมรับ
ยอมรับ
ครับ
อืม
ยอมรับมากขึ้นแม้กระทั่งพอมันเริ่มเข้า winter เนี่ยเทอมที่นู่นมีสี่เทอมเทอมแรก summer เนี่ยจะเป็นจะเป็นหน้าร้อนเราก็ว่ายน้ำ
อืม
ว่ายน้ำเสร็จพอมาเทอมสองเนี่ยเป็นเตะฟุตบอลคือมันจะมี winter sport ก็ไปเตะฟุตบอลพอเตะฟุตบอลเนี่ยพอมันเห็นเนี่ยมันก็เฮ้ยนี่มันเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เฮ้ยเล่นบอลได้ด้วยเว้ยเออ
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เพราะโกหนูที่เซนคาเบียนนี่แหละ
เฮ้ยปาปู <laughs> ปาปัวนิวกินีมีบอลเว้ย
ใช่ครับก็เลยก็เลยได้เล่นพอได้เล่นเนี่ยก็ฝรั่งมันก็ชอบถ้าเราเล่นได้ดี
ครับ
อ่
อ่า
มันก็ชอบพอมีอะไรเนี่ยผมจำได้มันจะมีรุ่นพี่เป็นเขาเป็นคนเยอรมัน
า อืม
เยอรมันก็บ้าฟุตบอลอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
ก็ เป็นกัปตันทีม เขาก็เล่นพอผมเข้าเห็นผมเล่นดีเขาชอบมาคุยด้วย
อืม
เวลาที่นู่นเนี่ยอังคารพฤหัสซ้อมเสาร์แข่งแข่งกับโรงเรียนอื่น
อืม
ครับ
อืม
เขาชอบมาคุยด้วยไอ้นี่มันก็ตัวใหญ่เป็นกัปตันทีม
อืม
พอตอนหลังเนี่ยเวลามีใครมาแซงคิวหรือแกล้งไอ้นี่มันจะมาช่วย
อ๋อแหมเหมือนหนังเลยพี่
เออมันมีพี่ใหญ่เออเหมือนดังเลยนะ
เหมือนหนังเลยนะ
มันก็จะมาช่วยแต่ไม่ได้ช่วยบ่อยนะก็คือมาช่วยบ้างอะไรเงี้ยคือมันก็แบบเอ้ยพวกเดียวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเล่นกีฬาได้
เออ อ่า
ก็ถือว่าฝรั่งก็ยอมรับมันก็เลิกแกล้งเราในที่สุดจน
ครับ
อืม
ในที่สุดพอผมโตขึ้นเป็น senior แล้วก็เริ่มแกล้งเขาบ้าง
อ่าทีนี้ผสมภาษาก็เริ่มได้แล้วเนาะ
ครับภาษามันก็
อ่าใช่
ผ่านไป
ดีขึ้น มันลำบากอยู่สักปีแรกครับ
ครับ
พอมันเริ่มรู้จักเราหรืออะไรมันก็ไม่แกล้งละ
ครับ
พอมันไม่แกล้งมันก็เป็นพวกเดียวกันละคุยกันรู้เรื่องละ พอเสาร์อาทิตย์ชวนเราไปบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งบ้านมีสนามเทนนิส
ครับ
อืม
วันเสาร์ก็ชอบชวนผมไปตีเทนนิส
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่
มี มีจีบฝรั่งบ้างไหมครับอยู่
โรงเรียนผมชายล้วน
อ๋อชายล้วนด้วยโอ้โห
เออ
อ่า
ชายล้วนไม่มี
นี่
เรียนเรียนอยู่ที่นั่นจนจบเหมือนเทียบเป็นเกรดหรือมปลายเลยฮะแล้วแล้วกลับเมืองไทย
ก็คือ year สิบสองก็คือม หกครับแล้วก็ต่อปริญญาตรีที่นั่นเลย
อ่าม
อ๋อ
ต่อ
ผม
แสดงว่าอยู่
เลย
ก็เข้า
ที่ออสเตรเลียจบปริญญาตรีที่นั่นเลย
ใช่ครับผมก็เข้าไปเรียนวิศวะไฟฟ้า
ครับ
โอ้โหอันนี้ตั้งใจมา
อ่า
ครับ
ช่วยงานที่บ้านอย่างเห็นได้ชัด
คุณพ่อให้เรียนหรือว่าหรือว่าคิดเอา
ก็คือจริงๆ คือจริงๆเหมือนกับว่าคุณพ่อก็สอนว่าแบบอยากให้เรียนเพราะว่าการเรียนวิศวะเนี่ยเขาก็อธิบายให้ฟัง ว่าคือเรียนไปพักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ
อืม
เพราะเรียนเลขเรียนอะไรคือเราเรียนได้ไงแต่ว่าผมมองว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรวะ
เอออ่ะ
เรียนแบบโอ้โห
มัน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 ยากเนาะ
differential equation พวก integration พวกอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันมัน
เอออ่า
Laplace transformation คือมันเอาไปใช้อะไร
ใช่อะไรวะเออ
ผมก็มองมันไม่ใช่แต่พ่อบอกว่าเออเนี่ยเรียนไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็ตเอง
ครับ
ก็คือผมมองว่าการเรียนวิศวะ ถ้าผมมีลูกผมก็จะให้ลูกผมเรียนวิศวะ
อืม อ่า
เก็ตเก็ตเก็ตว่าอะไรครับ
ได้อะไร ได้อะไรจากวิศวะ
คือผมมองว่ามันเหมือนฝึกฝนให้สมองเราเนี่ยมันทำงานหนัก เกิน
ครับ
ความเป็นจริง
อืม
มันทำให้สมองมันเปิด
อืม
แล้วเราจะเข้าใจว่า logic ของการคิด
อืม
คนเรียนวิศวะเนี่ยจะแปลงจาก ผมว่าโจทย์ที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยเวลาจะแก้โจทย์วิศวะเนี่ยหนังสือ ตัวตัวหนังสือแปลงเป็นตัวเลข
อืม
ถอดออกมาให้เป็นตัวเลขจากตัวเลขแก้ equation แล้วก็ต้องอธิบายกลับมาเป็นเชิง
อืม
logic ได้อีกนั้นมันมันเหมือนมันมันพลิกสมองเราไปมา
อืม อืมอืม
ทำให้เราแบบว่าผมว่า get อะไรง่ายกว่า ชาวบ้านเขา
อ๋อ ก็ก็คือมีมีตรรกะในการคิด
ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนเปลี่ยนรูรูปร่างลักษณะของมัน
ครับแล้วก็ทำให้
ไปมา
ครับ
มันเหมือนกับนักกีฬาที่ฝึกกล้ามเนื้อมาจนถึง capacity แล้ว basic ดีแล้วจะเล่นกีฬาชนิดไหนก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง
อืม ก็ได้ อ๋
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ กลับมาที่บ้านก็ผมว่าที่บ้านก็คงฝากความหวังไว้นะเพราะว่าเป็นลูกชายเนาะ
ก็อาจจะมีบ้าง
ก็ก็ต้องอ่ากลับมากลับมาช่วยงาน
ครับ ครับ
แต่ใจตอนนั้นอะคิดว่าจะกลับมาช่วยงานไหมหรือว่า
ก็คิดว่าช่วยอยู่แล้วครับเพราะว่าเวลากลับมาปิดเทอมปีหนึ่งเลยเงี้ยคุณพ่อก็ให้เขาไปอยู่ในโรงงาน
อืม ออกกลับมาปุ๊บพ่อเข้าโรงงานเลย
อ่าให้เข้าโรงงานก็คือไปฝึกงานช่างพวกแตะกอนตอนเด็กๆจำได้มีพวกงานกลึงงานใสพวกนี้ครับ
ครับ
อืม
เครื่องจักร mechanic พวกนี้ ก็คือคุณพ่อให้ไปลองดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อครับแต่ว่าตอนนั้น
เด็ก
RACER เกิดขึ้นหรือยังครับบริษัทเรเซอร์
ๆคือมีเรามีบริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าต้องนานแล้ว
อ๋อนานแล้ว
อืม
ครับผมก็คือเรามีโรงงานตั้งแต่ก่อนผมไปเรียนเนี่ยคุณพ่อก็ หลังจากหลังจากนั้นก็มีการไปซื้อโรงงานซื้อที่ดินสร้างโรงงานแล้วก็เป็นโรงงานจนทุกวันนี้
ครับ
โตตัวโรงงานแรกก็ยังอยู่
อืม
อยู่ที่สมุทรสาครอ้อมน้อยนะครับ
ครับ
อืม
ตรงนั้นเรามีอยู่สี่ไร่กว่า ก็ทุกวันนี้เราไปอยู่ที่อำเภอลาดบัวหลวงตรงนั้นเรามีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบไร่
ครับ
ทุกวันจนเป็นทุกวันนี้ครับ
ซึ่งทำธุรกิจแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ
ก็คือเป็นเป็นเรื่องของแสงสว่าง
อ่า
แต่ว่า product เราค่อยๆเพิ่ม
อืม
อย่างคุณพ่อเริ่มสี่สิบปีแล้วเริ่มจากทำแค่ bollard ตัวเดียว
อืม
bollard ก่อนแล้วก็จาก bollard มาเป็นโคมจากโคมมาเป็นหลอด
อืม
โดยใช้ยี่ห้อนี้เลยไหมครับ
อืม
ก็เป็นยี่ห้อเรเซอร์ครับผม
ไม่แต่แต่อย่างรุ่นรุ่นเราจะทันว่ามี ballast นะมี starter มีโคมมีหลอด
ครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ เขาทุกคนจะไม่ไม่เห็นละมันจะมาเป็นเซต
คือ ใช่ครับ เป็นเซตเป็น full set
เออ
ก็คือนั่นคือสิ่งที่ อย่างอย่างอย่างเมื่อก่อนเนี่ย รุ่นสมัยก่อนก็คือเราต้องซื้อ bollard มาหนึ่งชิ้น starter มาหนึ่งชิ้น
ประกอบ
ใช่ครับ
ต้องมาประกอบจนกระทั่งขึ้นไปติดตั้ง
ครับ
ได้แสงสว่างหนึ่งจุด
อืม
ทุกวันนี้ด้วยการที่ธุรกิจเปลี่ยนไปก็คือคุณพ่อคิดว่าเราควรจะรวมทุกอย่าง แล้วก็ให้ช่างเนี่ยทำงานง่ายที่สุด
อืม
ก็คือช่างเขาเรียกว่า full set ตอนนั้นเราก็จะมีออก full set มา
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเรา เน้นที่ โอ อี เอ็ม เมื่อก่อนนี้
อ๋อทำ ทำเพื่อแบรนด์ยี่ห้ออื่นอืม
แบรนด์คนอื่น
อ๋อครับครับครับ
เราผลิตสินค้า
รับจ้างผลิต
อ่า
ให้แบรนด์อื่นออกจากโรงงานเราก็แพ็กเกจเป็นของยี่ห้อต่างๆเป็นของประเทศญี่ปุ่นยี่ห้อญี่ปุ่น
อืม อืม
เป็นของเยอรมันเป็นของออสเตรเลียพวกนี้ก็คือเป็นยี่ห้อของเขาแต่ชื่อบริษัทเรเซอร์การไฟฟ้าเนี่ยเรามีมานาน
ครับ ครับ ครับ
อืม
จนในที่สุดเรามองว่าทุกปีเนี่ยเราจะค่อนข้างโดนทางลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะบีบ margin เราพอสมควร ผมก็เลยช่วงหลังๆเนี่ยเราก็จะมองว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยน
อ๋อ อืม
margin ที่มันหายไป นะครับเป็น เรียกว่าเป็นต้นทุนทางการตลาดเพื่อในที่สุดแล้วเราสามารถทุกวันนี้เราลดไปเนี่ยได้แต่ลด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 
อืม อืม
ลดไปถึงไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
อืมคือฝรั่งมาบินมามาต่อมาต่อ
ฝรั่ง
อ่า
มาต่อ
ราคา
ฝรั่งเข้ามาใคร
ราคา
เอาคราวที่วันเมื่อวานร้อยบาทวันนี้เอาเก้าสิบเก้าเก้าสิบแปด
เข้ามาก็บอกว่า ทุกปีทุกปีก็ต้องลดทุกปีต้อง negotiate
เก้าสิบ ลงไปเออลงไปเรื่อย
เราก็มองว่าไอ้ margin ที่มันหายไปเนี่ยเรายอมตรงเนี้ยเรายอมลงทุน
ๆอืม
สร้างแบรนด์ขึ้นมาเอง
อืม
แล้วมันสามารถที่จะยั่งยืนมากกว่า
อืม
ครับ
มันเป็น business model ที่มันยั่งยืนมากกว่าการที่จะคอยทำให้แต่คนอื่นเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ครับ
เป็นที่มา
ซึ่งใน ในอดีตโครงสร้าง ส่งออกเท่าไหร่ครับโอ
เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
อี เอ็ม เงี้ย
คือเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้ทำแบรนด์เองแน่นอน โอ อี เอ็ม ก็ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแปดสิบห้ากับสิบห้า
ครับ ใช่ก็คือเป็นแบรนด์เราเองน้อย
ครับ
จนทุกวันนี้มันของเรามากกว่านะครับหก
อืม
ครับ
สิบ แล้วเป็น โอ อี เอ็ม สี่สิบ
หกสิบสี่สิบ
แล้วก็ product ตัวอื่นๆที่เราออกมาใหม่ เช่นสายไฟ หรือ ตัวหลอด แอล อี ดี เนี่ย
อืม
ครับ
ก็เป็นยี่ห้อเรายี่ห้อเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้คือผลิตทุกอย่างเป็นภายใต้ยี่ห้อเรา
ใช่ครับ
ย้อนย้อนกลับไปนิดนึงพอกลับพอเรียนจบกลับมาปุ๊บ
ครับ
สิ่งที่ต้องทำตอนนั้นผมว่าในในรูปแบบธุรกิจคุณคุณพ่อให้ทำเริ่มเราเริ่มต้นยังไงให้เขา
ก็คือ
ให้ท่านไว้วางใจ
ก็คือเริ่มต้นเลยก็คือเราต้องมาเริ่มเรียนรู้ธุรกิจที่มีอยู่ก่อน
ครับ
อืม
ธุรกิจปัจจุบันเป็นยังไง
อืม
ก็คือคุณพ่อก็ให้อยู่ในโรงงาน
อืม
แต่ว่าพอพออยู่ในโรงงานสักพักหนึ่งผมมีความรู้สึกว่า product ที่คุณพ่อผลิตอยู่แล้วเนี่ยมันลงตัวแล้ว คือทีมงานก็มีอยู่แล้ว
เออเออ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ product เนี่ยตลาดตลาดมีอยู่แล้ว
เออ
เดิมเลยคุณพ่อจะใช้เอเย่นตาม กรุงเทพแล้วก็เอเย่นต่างจังหวัดเนี่ยเป็น
ต่างจังหวัด
ครับ
คนกระจายสินค้า
ครับ
พวกนี้ครับแล้วก็ product มันก็ลงตัวผมไปอยู่โรงงานเนี่ยผมไม่รู้จะทำอะไร ช่วงปีแรกที่เข้าโรงงานก็คือเหมือนไปดู process ที่มีอยู่
อืม
แต่ผมก็มองว่าผมไม่ได้ทำอะไร
อืม
ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
ไม่ได้ทำอะไรพัฒนา process คือเขามีคน
ก็ทำดีอยู่แล้วเออ
ทำอยู่แล้วบริษัทมันโตมาช่วงนั้นก็ยี่สิบกว่าปี
ครับ
โอ
ใช่ไหม้จะสามสิบปีเนี่ยมันก็โตของมันได้เรื่อยๆในธุรกิจที่เราเป็นเรียกว่า
เข้มแข็ง
คุณพ่อค่อนข้างครองตลาดตรงนั้นตลาด
ของตลาดอ่าครับ
โอ อีเอ็ม แล้วก็ มันมันผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้เพิ่มอะไรถ้าให้ผมอยู่ไปก็คือไปโรงงานเนี่ยผมก็
อืม
ไม่รู้ทำอะไร
ครับ
อืมอืม
ก็เลยมองว่า ก็เลยขอคุณพ่อว่าอยากจะ ทำอะไรที่ เรียกว่าเปลี่ยน product ที่คุณพ่อไม่เคยทำ
อ่า
ก็เลยถามเขาว่าเนี่ยเขาแนะนำผมมีอะไรแนะนำให้ผมทำอะไรบ้าง คุณพ่อก็บอกว่าเนี่ย พาผมไปงานเลี้ยงฉลองครบรอบสามสิบปีของบริษัทหนึ่ง ซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ของที่บริษัทเรา
เออวิธีวิธีแปลกนะ
ครับก็พาไปแล้วก็บอกเนี่ยบริษัทเนี้ย ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าตลาดแล้วก็เจ้าของเนี่ยค่อนข้างมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปดูผมมองว่าเออเห็นด้วย อย่างเงี้ยแล้วในขณะที่ช่วงนั้นที่ผมกลับมาเนี่ยเป็นหลังปี
อืม
สี่สิบ
อืม
ก็คือเป็นช่วงที่ธุรกิจของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะแย่นะครับ
เอา อ่าซบเซา
แต่สิ่งที่ผมเล็งเห็นก็คือว่าผมอยู่ในโรงงานเนี่ยผมมองว่า วัตถุดิบตัวเนี้ย เรายังต้องแย่งกันซื้ออยู่
อืม
มีวันหนึ่งที่มันทำให้ผม spark ก็คือว่าผมนั่งอยู่แล้วก็ ผมถามว่าไลน์นี้ทำไมหยุดเขาบอกวัตถุดิบยังไม่เข้ามา
อ่า
ผมบอกว่าโอ้โห คนเนี่ยไม่มีงานจะทำแต่โรงงานนี้ส่งของเราไม่ทัน
อืม
ทำยังไงผมก็เลยรอให้ลูกน้องผมเนี่ยขับรถเอาวัตถุดิบลูกน้องเนี่ยขับรถเข้ามาในโรงงานแล้วก็บอกว่าเนี่ย
อ่า อืม
เขาเนี่ยต้องไปนั่งรอที่ไลน์ผลิตเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะแบบพูดเล่นๆนะ
เพิ่งออกมา
ยังร้อนสดๆร้อนๆเลยเนี่ยผมรีบขับมาเลย
เออคือ คือจากที่หนึ่งเนี่ยเพิ่งมาร้อนๆเลย
จากไลน์ผลิตเขาเนี่ยมาถึงเราเลย ผมเลยโอ้โหมันดีขนาดนั้นเลยเหรอแล้วพอคุณพ่อพาไปที่งานเลี้ยงฉลองครบรอบเนี่ย
เออ เออ
ผมก็มองว่าโอ้
โหมันดีจริง
ดีจริง
มันคือไอ้บริษัทที่ทำนี่ใช่ไหมไอ้บริษัทที่ที่ครองตลาดใหญ่อยู่เนี่ย
อ่า ตอนนี้ก็คือทำทองแดงครับ
ๆโอ
มัน
สายไฟ
้สายไฟ
ครับผม
ก็คือ
เราไม่มีสายไฟ
เราไม่ได้ทำสายไฟ
ตอนนั้น
ใช่
และไอ้บริษัทที่พ่อพาไปที่เป็นซัพพลายเออร์เนี่ยก็คือทำสายไฟ
เออ ทำทองแดง
ทำทองแดงครับผม
ทองแดงเนี่ย
โอ้
เข้าไปเขามีแบบใส่ทองไว้ในซาลาเปาเลี้ยงโต๊ะจีนเป็นร้อยโต๊ะโอ้โหต้องรวยแล้วเนี่ย
อ่า
เออ
<laughs> ผมก็เลยว่าเออผมอยากรวยมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ผมก็เลยก็เลยขอคุณพ่อทำตรงนี้
อ่า
ครับ
เมื่อสัก
อืม
ก็สิบกว่าปีแล้ว
โอ
จนทุกวันนี้เราก็เริ่มมี
้
เราก็ผมก็มันจะมีเทคโนโลยีพวกนี้พ่อก็บอกว่าให้ไปอยู่ที่เยอรมันสักสองสามอาทิตย์
ครับ
อืม
ผมก็ไป
อืม
ก็ไปอยู่ ก็ไปเรียนไปรู้เครื่องจักรรู้จักวงการเนี้ยว่าไอ้เนี่ยมันทำกันยังไงอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียนรู้จนกระทั่งกลับมาตัดสินใจก็คือเริ่มสร้างโรงงานเริ่มลงทุน
ครับ
อ๋อด้วยด้วยพื้นฐานวิศวะที่มี
ครับ
ดูกันดูเข้าใจ
ก็เข้าใจ
อ๋อ
คือมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ยากก็เหมือนคือมันคือมันช่วยไหมการเป็นวิศวกรคงช่วยนะครับ
อืม
แต่ว่าผมว่าไม่ใช่ว่าคนที่ไม่จบวิศวะจะดูไม่รู้เรื่องนะครับ
อืมอืม
ผมว่าไปถึงเนี่ยมันก็เหมือนพี่ไปซื้อรถพี่ไม่ต้องเป็นช่างเครื่องถูกไหมครับ
อืม
พี่ก็อาจจะถามเรื่อง performance ถามเรื่อง capacity
การผลิตของมัน
ถามเรื่อง maintenance
อืม
อ่าเราเรียนเรื่อง engineering economics มาแล้วก็ถามว่าการลงทุนเท่าไหร่ break even เมื่อไหร่อะไรเงี้ยอาจจะมีช่วงนั้นอาจจะยังไม่เก่งเรื่องการเงินเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ครับ
ครับก่อนที่จะได้เรียน เอ็ม บี เอ
นะโอ
ก็คือจะจะเป็นเรื่องของ
้
อ่าครับ
จะเป็นเรื่องของการวิศวกรรมกับการผลิตล้วนๆ
อ่า
ครับก็แสดงว่ามีการเรียนเพิ่มเติมด้วย
นี่
ครับก็สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองขาด
ครับ
ความรู้ด้านการทำธุรกิจ ก็เลยไปเรียนปริญญาโทที่ศศินทร์ครับ
โอ้ย
คือเราโตมาทุกวันนี้ไม่ได้ถ้าบุคลากรผมไม่เข้มแข็งผมก็จะคุยกับทีมงานผมตลอด
อืมอืม
ว่าอยู่กับผมต้องคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
ถ้าคุณภาพชีวิตไม่ดีขึ้นว่าผมเป็นนายที่ไม่ดี ถ้าทุกวันนี้ผู้จัดการระดับผมบินไปเที่ยวเมืองนอก นะสามารถที่จะพาลูกไปเที่ยวเมืองนอกสามารถมีรถเก๋งที่ดีขับสามารถมีสามารถที่จะจ่าย holiday ได้ให้กับตัวเขาเอง
คุณภาพชีวิตดีขึ้น
คุณภาพชีวิตเขาดีก็แปลว่าผมเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม